วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวังและอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาทิโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพและโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดปัตตานีทั้งนี้สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้สามแห่งคือบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ในห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครและที่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีโดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที